สนับสนุนโดยร้าน Xo Zone ร้านสุ่มเผ่า V สี่ ผลถาวร เกมพาร์ทของที่เกลือสุดได้โทเค็น โทเค็นก็สามารถเอาไปแลกของได้ กดที่แลกของโทเค็นแลกของได้ตามนี้เลย แถมผู้ใช้งานอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน ถ้าใครสงสัยอะไรสอบถามใน Facebook เขาได้ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะทุกคน วันนี้พี่ NamDaeng ก็จะมาเล่นแมปแบบเดิมนะครับ คือแมปนี้ วันนี้พี่ก็จะมาตีบอสในตารางนี้นะครับหกตัวนะว่าจะไหวหรือเปล่านะตอนนี้พี่พลังอยู่ที่ดาบนะ พี่เล่นสายดาบนะทุกคนดาบพี่อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม บี นะพี่เล่นสายดาบควบคู่กับไอเนี่ยตาเนี่ยไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าทุกคนเนี่ยไอเนี่ยไอตามได้มาจากบอสนะเนี่ยบอสไอตัวนี้นะครับลงดันเนี่ยพี่พี่ลงดันกับอาสายเติมนะวันนั้นมีใครแบกพี่ไม่รู้อะแล้วพี่ได้เฉยเลยอะฟุกอะสองตานะได้ได้ตาที่สองนะครับทุกคนแล้วได้เฉยเลยนะครับดวงตาดวงตาปีศาจเหรอเดี๋ยวให้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะทุกคนอันนี้ skill Z นะ skill Z เหมือนว่าจะดูดมั้งอันนี้คือโคตรเท่อะตัว C ทุกคนดูดูโอ้โหเอฟเฟกต์อลังการมากอะยกหินอะไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะทุกคนแต่ skill ตัว X พี่ยังไม่เปิดนะมันต้องเวลสิบห้านะทุกคนก็วิธีเปิดนะเราต้องใช้ skill บ่อยๆนะเพื่อปลดล็อก R level skill นะนะทุกคนเดี๋ยวเราไปตีบอสลิงดีกว่าวิธีดูบอสลิงนะครับเราดูชื่อนะอันนี้คือชื่อของมันนะครับบอสลิงนะเห็นปะอันนี้เป็นรูปหัวกะโหลกคือรูปบอสนั่นเองนะเราก็ดูนะครับบอสตัวไหนนะตัว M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  ฝั่งไหนวะฝั่งนี้หรือเปล่านี่นี่ฝั่งนี้ครับทุกคนแล้วเราก็กดไปเลยนี่เห็นไหมกดล็อกไว้นะครับถ้าใครไม่มี teleport นะครับเรากดล็อกไปแล้วใช่ไหมเราก็ตามไปครับมันมีจุดอยู่นะเห็นไหมสิ่งแดงแต่สมมติอันนี้คือพี่มี teleport นะครับคือพี่มี teleport นะครับพี่ก็ขึ้นรถบัสไปนะครับถามว่าพี่เป็นสายฟรีหรือเปล่าค่อนข้างฟรีนะพี่ค่อนข้างฟรีเพราะพี่มีแค่ teleport อย่างเดียวนะพี่ก็ไม่เติมเนี่ยคือน้องมีคน gift ให้พี่นะครับมีคน gift ให้พี่อ่ะแล้วพี่ได้นะทุกคนคือบอสลิงมันสามารถ bug ได้นะทุกคนเนี่ย bug ตีได้นะครับบอสเนี่ยเห็นไหม bug ตีอยู่ข้างๆมันได้นะ สามารถ bug อยู่ได้นะครับนี่เห็นไหม บอสลิงค่อนข้างโหดเลยนะไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่าแต่พี่คิดว่าค่อนข้างโหดเลยนะแต่มันสามารถ bug ได้ไงทุกคนพี่เล่นสายดาบนะทุกคนอ่ามีคนมาช่วยตีนะ มีน้องคนหนึ่งมาช่วยตีอยู่ เนี่ยบอสลิงเราแค่เนี่ยเนี่ย bug ได้นะทุกคนเห็นไหมเราตีขาก็ได้หรือว่าตีหัวมันอะแต่พี่ชอบตีตรงแถวตัวมันนะมันจะไม่โดน damage เลยเห็นไหมเห็นปะ ไม่โดน damage เออโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดน skill เพื่อนหรือเปล่าวะ อ๋อมันเป็น safe zone นี่หว่าบอสลิง safe zone ทุกคน แปลกๆไง <laughs> พี่ว่าเป็นแปลกๆไงโอเคตีเลยตีไปโอเคสวย skill มันเลยนี่เดี๋ยวพี่จะใช้ skill อาของดวงตาปีศาจนะตัว C โอ้ก้อนหินก้อนหินเต็มเลยโอ้โหก้อนหินยักษ์จัดอะ แต่ skill ตัว Z นี่ต้องไปใกล้ๆมันนะใกล้ๆบอสนะทุกคน โอเคตีไปตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆโคตรชิวอ่ะอันนี้มีลงกันสามคนนะ โอเค เรียบร้อยได้มาแล้วครับนี่ได้ได้เงินเยอะนะทุกคนได้เงินเยอะแล้วก็คิตตันเยอะเลยอ่ะพอสมควรนะ อันนี้พี่เป็นสายฟรีนะทุกคนพลังอยู่ที่ สองจุดสอง บี นะดูดีแรงเต็มนะทุกคนแรงตันเลยอ่ะโคตรโหดอ่ะเดี๋ยวว่าจะอ่าอัพป้องกันเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงพี่คิดว่าเดี๋ยวพี่ไปอ่าฟิลตัวดีกว่าไปอัพตัว ไอไอหัวเขียวนี้ดีกว่า ทำไมบางคนทำไมหัวเขียวตัวนี้มันไม่ดีหรอทุกคนพี่เห็นบางคนเขาไม่ใช้กันเลยไอตัวเนี้ย ก็ถ้าใครรู้บอกหน่อยนะว่าเล่นตัวไหนดีนะ สำหรับพี่เนี่ยพี่ได้มานะครับเนี่ยตัวเนี้ยมาพี่ได้มานะครับไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าพี่ก็เล่นตลอดเลย <laughs> ไม่รู้ดีหรือเปล่านะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราอัพดีกว่าถ้าอัพมันเสียอะไรไหมไม่ได้เสียนะทุกคนเฮ้ยแต่ทำไมมันเวลน้อยจังอะหรือว่าเราไม่ค่อยได้อ่าไม่ไม่ค่อยได้ใช้หรือเปล่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะคิดว่าพี่อยากได้ตัวมีมีมีดาบไหมอะอยากได้แบบดาบอะมีปะไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าตอนนี้พี่มีน้ำม่วงอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะถามว่าฟาร์มยังไงถึงได้เยอะขนาดนี้นะก็ตีบอสรัวๆเลยตีบอสรัวๆแล้วก็ทำภารกิจ quest ตรงนี้ครับ quest ตรงนี้เลยนี่ เดี๋ยวพี่อาจจะทำคลิปแยกให้นะกันนะโอเคปะเดี๋ยวอาจจะทำคลิปแยกให้นะกันจะได้แบบอ่าสะดวกนะครับสะดวกขึ้นนี่ตรงนี้พี่มีน้ำม่วง เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะทุกคนเยอะมากนะเยอะพอสมควรเลยเราแทบไม่ได้ใช้เลยทุกคนโอเค เฮ้ยเป็ดล่างว่ะทุกคนเย้โคตรเท่มันสามารถอัพได้อีกไหมอ่ะ ไม่ได้แล้วนะไม่ได้แล้วเย้อย่างเท่อะทุกคนโอ้โห โอ้โหเอฟเฟกต์อย่างเท่แต่พี่เห็นหนวดขาวมันไม่เท่เท่าไหร่อ่ะทุกคนหนวดขาวอ่ะแต่พี่คิดว่าบอสลิงน่าจะโหดที่สุดแล้วหรือเปล่านะทุกคนใช่ปะวะคือถ้าคือถ้าพี่ตีบอสลิงตายพี่คิดว่าน่าจะไหวทุกบอสนะทุกคนเราไม่ต้องทำคลิปตีทุกบอสหรอกเพราะบอสลิงมันเวล อาร์ เจ็ดสิบนะประมาณนี้เลยแต่พี่ไม่ไหวอย่างเดียวเว้ยคือตรงนี้เว้ยทุกคนดันนะไม่ไหวว่ะคือไม่ไหวจริงๆอ่ะโหดจัดเลยทุกคนลองได้นะเพราะมันปั๊มได้นะปั๊มเงินแล้วก็ปั๊มคิตตันได้นะเป็นโคตรดีเลยอ่ะเดี๋ยวดูว่ามันโหดแค่ไหนทุกคนเดี๋ยวรอเวลาก่อนนะครับมันนับเวลาอยู่มาแล้วศูนย์มาแล้วอุ้ยโอ้โหมันใส่ก่อนเลยอ่ะเนี่ยอันนี้พี่ได้จากดวงตาไอ้จากจากตัวนี้นะทุกคนที่พี่ได้นะนี่ก้อนหินพี่ยังโหด นี่เดี๋ยวพี่จะลองนี้ว่าไหวหรือเปล่า แต่พี่ไม่น่าไหวนะโอ้โหมันดูดิ skill แม่งโคตรโคตรไกลเลย นี่ไงมาดิ มาดินี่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 พี่จะพยายามให้มันไหวนะทุกคน นี่ไง เนี่ยดวงตาไอเนี่ยพี่ต้องใช้ไอ้ก้อนหินอย่างเดียวนะเพราะมันเข้าถึงมันไม่ได้จริงๆนะตัวเนี้ยทุกคน มันระยะไกลจัดเลยอะ โอเค ไหวปะวะเฮ้ยน่าจะไหวนะคิดว่านะ ไหวปะวะต้องไหวได้โชว์โชว์น้องๆหน่อยโชว์โชว์น้องๆหน่อย โชว์โชว์น้องๆหน่อยเอ้ยโอ้โหมันเข้าใกล้จัดเลย ดวงดาวปีศาจนี่ไงก็หินไม่ได้ ไอ้เจ้างั่งเอาไปกิน เอาไปกินเว้ยโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยโคตรแรงเนี่ยโอ้ยมันดูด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 พี่มันดูดเหรอมันดูดเหรอมันดูดเหรอเฮ้ยครึ่งหลอดแล้วทุกคน เป็นกำลังใจให้พี่กดไลค์ให้หน่อยนะครับกดไลค์หน่อยนะเฮ้ย มาดิ โอเค ดวงดาวปีศาจเอาไปกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันดูดมันดูดพี่มันดูดเหรอนี่ไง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  เดี๋ยวพี่ใช้แบบท่าท่าใกล้ๆไหมคือเราต้องตีไกลๆนะถ้าไปใกล้ๆตายนะทุกคนเพราะ skill มันดูดนะไอตัวเนี้ยเออไหวเฉยเลยว่ะทุกคนเผื่อๆไหวเนี่ย เผื่อๆไหวนะครับทุกคนพี่ไปสายดาบนะ เฮ้ยโอ้โหมันดูดชิบหายแล้ว โอ้ยเกือบตายอุ้ยอุ้ยมันดูดมันดูดมันดูดก้อนหินไปกินนี่ พี่ก็มีก้อนหินเหมือนกันมาดิ มาดิเฮ้ย เอาไปกินดิ เนี่ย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 เฮ้ยโอ้ยมันมาใกล้มันมาใกล้พี่มันมาใกล้พี่เฮ้ยโอ้ย skill มันโคตรโหดเอาไปกินดิ เฮ้ยดูเลือดพี่ดิทุกคนเลือดพี่ยังเยอะอยู่นะ <laughs> skill พี่แบบหลบหลีกดีไหมทุกคน นี่ไงเนี่ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยมันดูดพี่อุ้ยมันดูดโอ้มันดูดมันดูดมันดูดชิบหายแล้ว เอาไปดิ คิดว่าไม่มีเหรอดูดอุ้ยพี่ขอดูดมันบ้างโอ้โหมันดูดไม่ได้ว่ะทุกคนมันใกล้เกินนี่ไง เอาไปกินดิโอ้โหชิบหายแล้ว โอ้ย โอ้ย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 โอ้โหทุกคนโอ้ยพี่จะตาย มาดิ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  เอาไปกิน นี่ไง เหลือหกสิบเอ็ดแล้วทุกคน พี่จะชนะแล้วเอาไปกินดิมาดิ เอาเอาไปดิอุกกาบาตมีมั้งอ่ะพี่ก็มีมึงอุกกาบาตเหมือนกันเนี่ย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  ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ยมันมาใกล้ๆพี่แล้ว เอาไปกินดิ เรียบร้อยชนะเฉยทุกคน <laughs> พี่ไหวด้วยว่ะเนี่ยตีไปเรื่อยๆนะครับมันจะได้ดวงตาปีศาจนะทุกคนเนี่ยดวงตาปีศาจเนี่ยแบบนี้ครับมันก็จะได้นั่นเองนะทุกคนก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ทีนะว่ามันมันดีหรือเปล่านะทุกคนถ้าไม่ดีว่าจะไปสุ่มนี่นะครับเนี่ยถ้าไม่ดีก็จะเป็นสุ่มอันนี้นะเนี่ยจะไปสุ่มอันนี้อยู่นะครับถ้ามันไม่ดีนะประมาณนี้เลยทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่NamDaengด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ see you ครับบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี